สวัสดีทุกคนครับวันนี้
ได้ไหมได้ไหม
โรงเรียนวัดคลองโนนครับสพปพิจิตรเขต1นะครับ มีการอบรมคัดแยกขยะนะครับ โดย
ใกล้เสร็จหรือยัง
อบต.คลองกระเชนและก็บริษัทวงพาณิชย์
น้องได้หมดเลยพลาสติกใสลูกบอลสีแบบ
นะครับ มาให้ความรู้นะครับนักเรียน
มีสะอาดนะคะ
ในการคัดแยกขยะนะครับ แต่ละประเภท เช่นขยะอันตรายขยะ นะครับ ขวดพลาสติกใส
โอ้โห
ขวดพลาสติกขุ่น
น้องๆหนูแยกกันเก่งมากๆเลยอ่ะ
นะครับ เพื่อให้นักเรียนรู้จัก
แยกกันเก่งมากเลยอ่ะ
คัดแยกขยะที่ถูกวิธี นะครับ สร้างมูลค่าขยะ
ไหน
นะครับเปลี่ยนขยะให้เป็นเงิน
ใช่ค่ะพี่ๆเสื้อเขียวได้นะ
นะครับ อีกทั้งเป็นการลดขยะในโรงเรียนในชุมชน
กี่สแกน
นะครับ อันนี้ครับเจ้าหน้าที่จากบริษัท วงพาณิชย์นะครับ มาให้ความรู้นักเรียน
นะคะว่า
นะครับ ตอนนี้กำลังเวิร์กช็อปอยู่ครับ
เหลือเยอะ โอเค
ให้นักเรียนได้ ลงมือปฏิบัติจริงในการคัดแยกขยะด้วยตนเองนะครับ สังเกตว่าแต่ละกองนั้น
ถูกกี่เปอร์เซ็นต์นะ
มีความแตกต่างกันไปนะครับ
ถ้าเสร็จแล้วล้อมรอบเป็นตัวยูครึ่งวงกลม ตรงฝั่งเก้าอี้ได้เลยนะคะถ้าเสร็จแล้วนะ ล้อมรอบเป็นครึ่งวงกลมด้านฝั่งเก้าอี้เลย
เนื่องจากโรงเรียนเราเป็นแกนนำในเรื่องของ การบริหารจัดการขยะที่ดีนะครับ ของตำบลคลองกระเช นะครับ มีความร่วมมือ กับบริษัทนะครับวงพาณิชย์
ถ้าเสร็จแล้วเรียงข้างหน้าตรง
และก็องค์การบริหารส่วนตำบล
ข้ามกับพี่ปาเลยเดี๋ยวเรามาดูกัน
คลองกระเชนนะครับ
เดี๋ยวเรามาเช็คความถูกต้องกัน เดี๋ยวพี่ๆเสื้อเขียวทำการตรวจสอบ
เพื่อเป็นการแก้ไขปัญหาในการบริหารจัดการขยะ
ว่า อะไรผิดบ้างแล้วเราลองมาดูซิว่า
ในชุมชนนะครับ ให้ความรู้นักเรียน
ถูกกี่เปอร์เซ็นต์ผิดกี่เปอร์เซ็นต์
ในการ คัดแยกขยะที่ถูกวิธีนะครับ
โอเคไหม ตัวเลยตัวเลย ตัวเลยครับผม เดี๋ยวยืนรอบๆเป็นครึ่งวงกลมนะเดี๋ยวเราลองกันโอเคไหม ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้จะ เป็นความจริงแล้วนะคะ
ตอนนี้ นักเรียนคัดแยกขยะแต่ละประเภทเรียบร้อยแล้วนะครับ
คิดว่าจะถูกกี่เปอร์เซ็นต์คะ
ดูว่าจะถูก
100% ไหม 90ใช่ไหมลูกมีใครให้มากกว่านี้ไหม
ไหม
99.99 นี่มันต้องมั่นใจอย่างนี้เดี๋ยวเรามาดู
กล่องนี้เป็น
กันนะคะ
ท่อ PVC นะครับ อันนี้ขวดน้ำขุ่น ขวดพลาสติก
ใครเอามาวาง
รวมเป็นต้น
ใครเอามาวางนะ
นักเรียนได้ความรู้เยอะครับวันนี้
โอ้โห จะบอกว่าเป็นโรงเรียน อันดับต้นๆที่คัดแยกผิดน้อยมาก น้อยมาก บอกว่าเป็นอันดับต้นที่คัดแยกถูกอ่ะ
อันนี้ทีมวิทยากรจาก บริษัทวงพาณิชย์
น้อยมากใช่ไหมพี่กี้ ปกติเนี่ย เราเจอทุกกองเลยนะ เรียบร้อยไหมคะพี่กี้ เมื่อกี้ไหนใครบอก 99% ถือว่า พี่ตาขอลดมาสัก 98 ก็ได้ เดี๋ยวเรามาดูอันที่ผิดกัน พี่กี้มีอะไรบ้างนี่ อันนี้เนี่ยถ้าเราดูดีๆพลาสติกเนื้อสีอะไรคะ เขียวเนาะเขียวเดียวที่เราซื้อคือเขียวอะไรคะ เขียวช้ำเพราะฉะนั้นอันนี้จะอยู่ในประเภทที่ ไม่สามารถรีไซเคิลได้นะคะ
อันนี้ทางทีมงานของอบต.คลองกระเชนนะครับ มา ให้ความรู้เป็นคน
มา อีกกองหนึ่ง นี่กองนี้พี่กี้
นำโครงการดีๆมาที่โรงเรียนวัดคลองโนนโรงเรียนวัดคลองโนนกับอบต.คลองกระเชนนั้น
น้องๆฝั่งนี้หลบหน่อยลูก ฟ้าเดียวที่ซื้อคือฟ้าอะไรคะ
ให้ความร่วมมือนะครับ
ยานีอันนี้ใช่ยานีเปล่า
ทำ MOU ร่วมกันนะครับในการจัดโครงการ
ไม่ใช่อยู่ในประเภทรีไซเคิลได้ไม่ได้นะคะ
บริหารจัดการขยะนะครับ
อันนี้ล่ะ นมจืดนมเปรี้ยวรีไซเคิลได้ไหม รีไซเคิลได้อยู่ในประเภทของพลาสติกรวม ก็อยู่กองนี้นะคะ อันเนี้ยพี่ตาลเข้าใจว่าน่าจะติดมานะคะแต่ถ้าเป็นประเภทนี้นะคะจะอยู่ในประเภทของกระดาษรวม
ถือว่าเป็นโครงการที่ดีมากครับ เด็กๆได้ความรู้
นะคะ ถือว่าผิดแค่3ประเภทเองอะถือว่าน้อยมากๆเลยเอาตบมือให้ตัวเองหน่อย
ในการบริหารจัดการขยะที่ดีนะครับ เราจะนักเรียนสามารถนำความรู้ทักษะ
โอ้สุดยอดเลย
ในการเวิร์กช็อปครั้งนี้ไปใช้ใน
หวังว่าต่อไปนี้ที่โรงเรียน
บ้านนะครับแก้ปัญหาในขยะในบ้าน
มี ทางอบต. เขามีกรงคัดแยกขยะรีไซเคิลไว้ให้เนาะ
นะครับ สวัสดีครับพี่มาจากบริษัทอะไรครับมาจาก
เราจะคัดแยกถูกไหมคะพลาสติกกระดาษกับแก้วเนาะ
วงพาณิชย์ครับ วงพาณิชย์เนาะนะครับ มาให้ความรู้เนาะเกี่ยวกับ
กระป๋องเนาะ
การคัดแยกขยะ
นะคะพี่ตาลก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าน้องๆจะเอาความรู้นี้ไปปฏิบัติใช้ได้จริงนะคะขอบคุณน้องๆทุกคนมากค่ะตบมือให้ตัวเองหน่อย
นะครับตอนนี้ก็มา
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ